นางไม่รู้ เอ้ยนางไม่รู้ <laughs> แม่อยู่นี่ครับ ว้าย ดูดิ หูลูกพ่อหูลูก
อะไรอะลูก
ออกมาเห็นไหมเนี่ยขึ้นแล้วเห็นไหมขึ้น
ไปไหนอะขาม โอ้โห อยากไปเที่ยวขนาดนั้นเลยเหรอ
ดู
โอ้โห ไหน โอ้โห ไปไหนเนี่ย
ไปไหนแม่เข้าบ้านลูกแม่เข้าบ้านหนูจะไปไหนเอาหนูคุยกันก่อน
โอ้โห จะไปไหนอะ
เราคุยกันก่อนเราคุยกันก่อนว่าเราจะไปไหน ฮะถามจะไปไหน
โอ้โห พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้ว
ไปไหนเนี่ย
ไม่รู้ แม่เพิ่งเข้าบ้านลูกแม่เพิ่งเข้าบ้านหนูจะไปไหน
ไปเที่ยวเหรอลูก
ฮะพี่จะไปไหน ดู
พร้อมค่ะพร้อมเดินทาง
พร้อม โอ้ยพ่อหูลูกของแม่โอ้ย หนูจะไปไหนล่ะตัวใหญ่จังเลยอะพี่เปิ้มของแม่นะโอ้ยคิดตาออก เอากอดกันก่อนกอดกันก่อน กอดกัน กอดกันก่อน รู้แล้วรักนะ โอ้ ดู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 
ขามจิไปขามจิไป
ป้าพาไปวน
ไปเที่ยวเหรอ
ป้าพาไปวน
ไปเที่ยว ไปเที่ยวเหรอ
ไปเที่ยวเหรอลูก
ไป
ไปไหม สงสัยนางอยากไปจริงๆ
ถ้าอยากไปเที่ยวแล้วก็พาไปเที่ยวงั้นน่ะ
ไปแม่พาไปแวบนึงไปแวบเดียวนะโอเคไหมเนี่ย
โอเค
แม่เพิ่งเข้าบ้านยังไม่ทันเดินยังไม่ทันลงบ้านเลยหนูเข้าใจแม่สิ ขำไม่เข้าใจขำจะไปแม่ ขำจะไปไม่งั้นขำจะแง้มกระเป๋าแม่แล้วใช่ไหม ดูสีหน้า ดู โอ้ยหน้าทำไมตลกอย่างนั้นนะลูก
จะไปหรือไม่ไปแม่
โอ้โหอย่างนั้นเนี่ยดูดิ
จะไปหรือไม่ไป
เนียนนะเนี่ยจริงๆอ่ะกัดกระเป๋าอยู่นะเนี่ยเนียน
แม่อยากได้กระเป๋าไหม
ไม่ได้ลูกกระเป๋าแม่แพงใจเย็นลูก
ไป
ปาพาไปอ่ะแล้วมดพาไปหน่อย
อ่ะปิดประตูก่อน
ไป พี่จะไปไหน บอกทางแม่ด้วยจะไปไหนอะลูก บอกทางแม่ด้วยนะ โอ้โห แม่พี่อยากเที่ยวพี่อยากเที่ยวแม่พาพี่ไปเดี๋ยวนี้เลย พี่รอจังหวะนี้ใช่ไหมรอแม่มาแล้วโดดขึ้นรถใช่ไหม หูลูกของแม่เนี่ย เต็มเบาะแล้วนะเนี่ย ต่อไปแม่ต้องซื้อรถกระบะไหมเนี่ยฮะซื้อรถกระบะเพื่อลูกไหมเนี่ย โอ้โหมาแล้วหูลูกใครมา มดมานะคะ ไปนะไปใช่ไหมนะไปพาพี่ไปเร็วโอเคไป ไปไหนดีว่ากันแล้วไปไหนดีลูก โอ้โห พ่อหนุ่มตาหวาน พ่อหนุ่มตาหวานจะโอ้โหดูนั่ง มันมีความสุขนะแม่ได้นั่งรถแค่ได้นั่งรถมันมีความสุขนะแม่ใช่ไหม นี่แหละ อยากเที่ยวแล้วแม่ใช่ไหม โอ้ยแป๊บหนึ่งนะลูกนะ ว่าแต่เราไปไหนดีเราวนรอบๆนี่ก่อนเนาะรอบๆหมู่บ้านก่อนเนาะ แต่ว่าแม่ก็ต้องเอาสีไปรีสอร์ทอยู่นะซื้อสีมาเนี่ย แม่สีไปยกสีลงช่วยแม่ไหม ฮะสี โอ้ยขาน้อยๆเนี่ย ไม่น้อยแล้วแม่ขาใหญ่ มีความฟินนะ ไปทางไหนดี กลับไปไหนครับกลับไปไหนครับ ดูสิวันนี้เราไปไหนกัน โอ้ พ่อหูลูกพ่อหูลูก พ่อหูลูกพ่อหูลูก นี่นะลูกนะ แถวหมู่บ้านเรานี่แหละ
ให้ขามไปเที่ยวกันนะ
<laughs> วนรอบหมู่บ้านเรานี่แหละ
เรากำลังไปเที่ยวกันใช่ไหมพี่ขามตอนนี้เรากำลังเดินทางนะคะ เดินทางไปเที่ยวที่ไหนดีนะ ขามชื่นชมธรรมชาติรอบสิลูกแล้วสมกับที่หนูอยากออกไปสิคะ
ไม่หนูจะมุดหนูจะมุด <laughs> นาย
หนูต้องชื่นชมธรรมชาติเนี่ย ข้างบ้านเราเนี่ยเป็นยังไง
<laughs> ม้
บรรยากาศเป็นยังไง
วนหนึ่งรอบก่อนม้วนหนึ่งรอบก่อน
บรรยากาศเป็นยังไงนะ โอ้โห สนุกไหมลูก ขามอยากขี่รถเที่ยวเหรอ
ขามอยากเที่ยว ขามรอจังหวะนี้มานานแล้วแม่ ใช่ไหม
ขี่รถเที่ยว
โอ้ยพ่อหูลูกโอ้ยไม่เห็น หน้าสิดูสิ
หลุยแม่
<laughs> หลุย
อยู่ในปากค่ะ
<laughs> ได้ลูกไม่ได้ โอ้โหพ่อหูลูกของแม่ วันนี้พาวิ่งยัง
ยังร้อน
ร้อนใช่ไหมอากาศร้อนยังเนาะ
ไม่ได้วิ่ง2 วันแล้วค่ะ
อากาศร้อนเนาะอากาศร้อนไม่พาวิ่งนะคะ <laughs> โอ้ยแค่นั่งรถตากแอร์ก็ฟินแล้วแม่ใช่ไหม <laughs> โอ้ยแป้นแลนมากเด้อ ลูกชายฉันอะแป้นแลนมากเลยแม่มด
เที่ยวก่อน
น้ำเที่ยวก่อน
เที่ยวก่อน
วนจะครบรอบใกล้จะถึงบ้านเราแล้วลูกเอาไงดีต่อ
ไปเที่ยวกันนะ
ไปเที่ยวก่อนเหรอเที่ยวไหน
พี่ถามสนุกไหม เปิดกระจกเที่ยวหน่อยไหม ได้เที่ยวด้วยดีจัง
ดูดูดู ดูดูมันมีความสุขนะ
ดีจัง ดีจัง
แม่จะขับวนช้าๆ
กลับไปเที่ยวก่อน โอ้โห กลับไปเที่ยวกันนะ
ให้มันได้สักท่าลูกเอาสักท่า อยู่หน้านางแบบหน้านางฟินมากเลย ลงบ้านเลยถึงแล้วเนี่ย
มันถึงแล้วล่ะแม่
ถึงแล้ว
ดูสีหน้าลูกแม่ก่อน
<laughs> ถึงแล้วลูกมันถึงบ้านแล้ว มันถึงแล้วลูก ขับบนลงขับบนลงขับอีไปขับอีไปใช่ไหม
ถามไปไหน
ขับสิไปไหน
ถ้าถามอยากเที่ยวไงแม่ก็พาหนู
ดูดินางไม่ยอมลงนะเนี่ยแม่มดดูสิ
วนแล มีความน่ามึนนะคะหมา
มึนมากไปไหมไปไหน อะ เอาไงดีเนี่ย อ้วนเข้าบ้านเนี่ยอ้วนถึงบ้านเราแล้วเข้าบ้านไหมเข้าบ้านไหม เข้าไหม ไม่เข้า
ถามบอกไป
เข้าบอกไป
นะถามบอกไป
<laughs> อ้วน ไปงั้นไปรีสอร์ทก่อนแม่เอาสีไปไว้ก่อนโอเคป่ะ ไปไปไปอ่ะ ไปไหม ดูทำหน้าทำหน้าทำตาดูทำหน้าทำตา ไปไปไปก็ไปไปแล้วหนูต้องช่วยแม่ยกสีไหมต้องช่วยยกแม่ยกสีเปล่า แม่จะสูว่าว <laughs> ขำเมื่อย <laughs> เมื่อยติลูก ดูนางไปไปไปแม่พาไปวนที่รีสอร์ทหน่อยนึงนะโอเคป่ะ ไปต่อนะคะ โอ้ยอ้วนของแม่ นั่งต่อ นั่งต่อ นั่งต่อนะครับ
สลัดสอด
จะหลับช้อน นั่งเฉย นั่งเฉยๆ
ไป
ขอให้ได้ไป
เที่ยวนะลูกนะ
ขอให้ได้เที่ยว ไม่ได้นะพี่ขาม พี่ขามจะทับเกียร์แม่ไม่ได้นะ ร่างหนังใหญ่
เอาฟินฟินฟิน
ดูดูช่วยแม่ด้วยเอาสิอะ
เอาสิเอาสิ
เอาสิ
แม่มองดีๆนะ มองซ้ายมองขวาดีๆนะ
ไม่มองลูกเพื่อความปลอดภัย
เดี๋ยวขามช่วยมอง
เพื่อความปลอดภัยของลูกอยู่แล้ว
แม่มองแม่มองซ้ายแม่มองขวา ขามช่วยแม่มองนะ
แบบไม่มองนะ
น้าเฮ็ดหยัง
นะเจ้าสิทายอย่างกระดอกกระเดีย ใช่ไหม เจ้าสิทายอย่างกระดอกกระเดีย
เป็นหลานนะเรา
หลานนั้นรอ ไปกันเลย ไปกันเลยเอาวนวนอีกละ
ฟ้อนรอบรถ
รอบรถ ตาแล้วตาแล้ว
มองแล้วทำไม ทำไมต้องมองนะด้วยสายตาแบบนั้น
<laughs> หมอวอน
มองแม่ด้วยมองอะไร
มองแม่ด้วย คืออะไรลูกคืออะไร
คืออะไรทำไมมอง
ขามจะเอาอะไรบอกมา ขามจะกินขนมเหรอ
ไม่นะขนมไม่นะ
ขนมไหม
ลูกของนะหูลูกของนะหูลูกของนะ มีเด็ก เมาม่วง เป็นอุ่งอุ่งน้อย
น้อยนะ
อุ่งอุ่งน้อย
นี่ก็คือความวุ่นวายของเมืองหลมเก่าตอนเย็นนะคะรถก็จะเยอะๆหน่อย
ให้ดูนิดนึง
แม่มาไม่ทันไฟแดง เย้
จ้ะ โอเค ตัดภาพมาที่หมาน้อย
อุ๋งอุ๋ง
มองแม่
ดู
มองน้ามองแม่ มองน้า เจ้าสองคนเฮ็ดอีหยังกันเนาะ
สิพาค่อยไปปล่อยวัดดี ใช่ไหม พาพี่ไปโผดแม่จะพาพี่ไปโผด บัตรก่อน ไปโพดบัตรก่อน แกล้งแม่มัก อยู่วัดกับหลวงตาไหม แม่พาไปอยู่กับหลวงตาไหม เขี้ยวเลย
สงสารหลวงตาแม่
กำชอบแม่ กำจะได้ไปเที่ยวไงลูก
ตกใจเลยน้าก็ตกใจด้วยเลย
เสียงอะไร โอ้ยพ่อคุณลูกของแม่พ่อคุณลูกของแม่เนี่ยแม่เนี่ยมันหลอยแง้มมือกันเราอ่ะไม่ได้เลยอ่ะ
ออกไปข้างเนี่ย มองขึ้นบ้านเลย
อ้วนเลยอ้วนเลย ขนหนาจังเลยเนี่ยพาไปตัดขนแล้วเนี่ย เฮี้ยนดีไหมหมดหล่อเลยนะ โอ้โห
บ้านคนเก่าตอนเย็น
กับหมาเอาไปคาดเข็มขัดดีๆลูกไปนั่งคาดเข็มขัดนิรภัยดีๆ
เป็นความวุ่นวายของแม่กับลูกนะคะ ตัดภาพไปตอนถึงรีสอร์ทแล้วกันนะคะ
บ้านกับรีสอร์ทห่างกันไม่เยอะนะคะ ก็ประมาณสักเท่าไหร่ดีประมาณโลกว่าๆแล้ว2 โลเนาะประมาณนั้นนะเนาะ
ประมาณ 2 โลอ่ะ
ได้ไหม ประมาณ2 โล
ไม่ได้ไกลมากอันนี้อะไรฟูฟูฟุยฟุย
ไม่ไกลมากนะคะใกล้ๆนะเดี๋ยวเงียบนะ
ฟูฟู
เงียบนะ นี่นะคะ เราไปด้านหลังแล้วมีถนนที่เราทำใหม่เสร็จแล้วนะคะ ไปได้แล้วตอนแรกเป็นลูกรัง ทางนี้เราก็จะใช้ทางใหม่ของเรา
อันนี้
มันก็ยัง ปึ๊บ เราก็ลองใช้ถนนใหม่ดูนะ ถนนคอนกรีตของเราก็จะไปได้คันเดียว ใช่ไหมค่ะ
พอดีช่วงนี้โควิดค่ะ งบเลยหมดแค่นี้ก่อน <laughs> ไม่มีแขก
งบเล็กถนนเล็กแคบนิดนึงนะคะ ได้เนาะ ได้แหละ หนึ่งคันพอดีฮะ ดูที่ แล้วใครจะยกลงสีลงใช่ไหมนะดูสิ ว้าว เสียงมันจะดู ตลกอ่ะดูดินั่งตลกอ่ะ พ่อหูลูกพ่อหูลูกทำไม ไปไหนไปไหน ไปไหน หอมจบเดียว หอมบวกแม่ มันเกี่ยว มันเกี่ยวมันเกี่ยวเลย แม่พาขามต่อแม่พาขามไปต่อใช่ไหมนางเก็บหูเนียนมากเลย อะไรลูกอะไรอะไร ข้าวสวยสอง รอคนมายกให้อยู่นะ รอคนมายกสีให้ก่อนนะคะ สอง สนามหญ้าปลูกหญ้าทางขึ้นแล้วนะ หมาหนึ่งตัวนะ หมาอ้วน <laughs> หมาอ้วนเห็นนก ส่องเห็นนกไม่ได้เลยอ่ะ ดูดิ เห็นนกไม่ได้เลยอ่ะ มีความชื่นชอบส่วนตัว โอ้ แม่อย่าว่าขาม ขามไม่ได้ทำอะไรเขาใช่ไหม ขามแค่จอบดูเล่นๆขำๆแม่อย่าว่าขามแม่อย่าว่าขาม <laughs> โอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะทำไมแม่ ทำไมลูกแม่มันน่ารักขนาดนี้อ่ะ
พูดเลย
ไม่รู้ตัวโตมากเลยค่ะไปแล้วอยากไปนั่งหลังกับคุณน้าแล้วนะคะ ไปไหมลูก <laughs> ไปไปไปนั่งหลังก็ได้ปะ
ถามคิดแล้วว่า
ขามจอบอีกแล้ว ขามจอบอีกแล้วน่ะ ขามเห็นน้องอีกแล้วอ่ะขามเห็นน้องไม่ได้เลยอ่ะ
เมื่อกี้ขามมาแล้วขามเห็นน้านั่งขามก็เปลี่ยนใจ ขามบอกว่าเดี๋ยวขามไม่ได้นั่ง
ขามขอนั่งเฉยๆนี่ค่ะ
ขามกลัวขามออก
นั่งเต็มเบาะแล้วนะ เพราะรูปหล่อของแม่ พ่อหูลูก
ทำ
โอ้ยหลายตัวด้วยลูก
หน้าเหมือน
ดูดินางดูหลายตัวด้วยอ่ะดูดูดู
เจ้าเลยอ่ะ
นางจ้องอ่ะดูดิ หนู แม่เห็นว่าหนูจ้องน้องอ่ะลูก
ขามแค่ชื่นชมธรรมชาติ
ใช่ไหม ชื่นชอบธรรมชาตินะ ขำแค่หยอกน้องเล่นๆใช่ไหม ว่าหูลูกวันนี้ไม่ได้เอา สายจูงมานะคะก็เลยแบบไม่ได้พาน้องลง เราเข้ามาเอาสีที่ลงก่อนนะเดี๋ยวแม่พากลับบ้านเรานะพรุ่งนี้มาใหม่นะลูกนะ พ่อหูลูกพ่อหูลูก มาถึงโตดูดิ มาถึงโตของแม่อ้วน หอนหน่อยดิ โอ้แม่ โอ้ซบแม่หน่อยซบแม่หน่อยนะ ขี้บ่นนี่วันขี้บ่น รู้แล้วโอ้โห รักกันเบอร์นั้นนะฮะ แม่พาคำไปต่อเถอะใช่ไหม โอ้ยแต่ เขารู้แล้วรู้แล้วรักกันอะ ไปนั่งที่ของขามก่อนไป เอาเลย ไป โอ้โหนู่นโอ้ย อ้อนเก่งจังเลยวะอ้อนเก่งได้ใครเนี่ย ไป
เย้ย ถึงบ้านแล้วนะ ขาม
ลงไหม
ทำไมต้องหัน
ไม่ลงอยู่กับแม่
อย่างนี้ล่ะ คืออะไร ถึงบ้านแล้วไม่ลงเนี่ย
ถึงบ้านไปเลยไปเลยไปเลยลงไปเลยลงไป ลงอยู่นี้เลย
มา
ไปไปไป
ฟ้อนอีกแล้วลูกอ๋อ
ไปลงไปลงไปเลย
มา
พี่ๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ขามด้วยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของขาม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ